ย่า
ฮัลโหล
นั่น ให้น้องนอนเนาะ นอนลงค่ะ <laughs> มานอนลง
นี่มันผูกเขา
ไก่
เอาหูเข้าไป
มันสิเอาหูเข้าไปได้เหรอ
เห็นไหม ใส่ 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 <laughs> ใส่ได้ข้างเดียวอีกเหรอ
ฮะ ขี้เกียจนอนแล้วเหรอ อ่ะ
ขนก็ยังไม่แห้งอยู่
ไก่อย่าเฮ็ดมันแห้ง ไป ไป ไม่อยากลง ไป
อยากนอนต่อเหรอ หรือว่าตรงนี้นุ่ม หนูอยากนอน
เฮ้ย
โอ้ยเละ
เอา
เอ้ย ขี้ใส่เรา 3 เมตร
ดีนะบ่เยี่ยวใส่ เด้อ อย่ามาใส่แม่เด้อ
ขี้ใส่เรา